สวัสดีค่ะ พบกับคณิตศาสตร์ครูโอนะคะ คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมค่ะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดมุมนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นโปรเทคเตอร์ค่ะ ขั้นแรก เขียน CD ยาว 4.5 เซนติเมตรนะคะ ขั้นที่ 2 ที่จุด C สร้างมุม FCD ที่มีขนาด 70 องศา โดยให้ FC ยาว 3 เซนติเมตร เรามาดูขั้นที่ 3 กันค่ะ ที่จุด F ตัวนี้เราจะสร้างมุม CFE ที่มีขนาด 100 องศานะคะ โดยให้ FE เนี่ยยาว 4.5 เซนติเมตร ซึ่งเราจะได้เส้นตรงส่วนของเส้นตรง FE ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นะคะ ตรงนี้ ต่อไปข้อ 4 เขียนส่วนของเส้นตรง ED ลากมาบรรจบกันเลยจะได้เป็นสี่เหลี่ยม C CD E F นะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ ต่อไปการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ เราก็จะใช้วงเวียนเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ โดยเราจะพิจารณาจากการสร้างรูปว่าวนะคะ โดยที่จะให้ส่วนของเส้นตรงยาว AB เนี่ยยาว 4 เซนติเมตรก่อนนะคะ และส่วนของเส้นตรง BC ยาว 2 เซนติเมตร โดยมีมุม B มีขนาด 120 องศา เราจะวาดรูปคร่าวๆออกมาก่อนได้ดังนี้นะคะ ขั้นแรกเราก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรง AB มาเลย 4 เซนตามโจทย์บอก ขั้นที่ 2 เราจะสร้างมุม B ที่มีขนาด 120 องศานะคะ เราจะใช้โปรเทคเตอร์วัดขนาดนะคะ โดยให้ส่วนของเส้นตรง BC ยาว 2 เซนติเมตรค่ะ ต่อจากนั้นขั้นที่ 3 เราจะกางวงเวียนออกนะคะ 2 เซนติเมตร แล้วใช้จุด C นะคะ ปักลงที่จุด C เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งนะคะ ส่วนแรก และกางรัศมียาว 4 เซนนะคะ ปักลงที่จุด A เราจะได้ส่วนโค้ง ส่วนจะตัดกับส่วนแรกก็คือจุดที่จุด D นะคะ ตรงนี้ ส่วนที่ 4 เราสามารถลากเส้นเลย ลากเส้นจาก A ไป D และก็จาก C ไป D ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวตามโจทย์กำหนดเลยค่ะ ต่อไปเราจะพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยม PQRS นะคะ โดยที่ส่วนของเส้นตรง PQ ยาว 4 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง PS ยาว 2.5 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง QR ยาว 3 เซน และมีมุม P 70 องศา มุม Q 60 องศา ซึ่งเราจะวาดรูปคร่าวๆได้ตามนี้นะคะ โดยที่ขั้นที่ 1 เราจะสร้างลากเส้นส่วนของเส้นตรง PQ ขึ้นมาก่อนยาว 4 เซน หลังจากนั้นขั้นที่ 2 นะคะ เราจะสร้างมุม P ตรงนี้ให้มีขนาด 70 องศา และลากส่วนของเส้นตรงยาว 2.5 เซนติเมตร ขั้นที่ 3 จะสร้างมุม Q เนี่ยนะคะ ที่มีขนาด 60 องศา และลากเส้นตรง QR 3 เซนติเมตร หลังจากนั้นเราจะลากเส้น RS จะบรรจบได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 7.4 กันค่ะ เพื่อจะได้คล่องมากขึ้นนะคะ แบบฝึกหัด 7.4 การสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามข้อกำหนด ข้อแรกเขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ABCD ที่มีความยาวด้านละ 3.5 เซนติเมตร และมีมุม D มีขนาด 100 องศา ซึ่งขั้นแรกเราก็จะลากเส้น DC ขึ้นมาก่อนที่มีขนาด 3.5 เซนติเมตร และวัดมุม 100 องศานะคะ และเราจะรู้ว่ามุมรวมข้างเดียวกันจะได้ 180 อีกมุมหนึ่งก็คือรู้ทันทีเลยจะได้ 80 องศา แล้วก็วัดมุม 80 องศา แล้วก็ลากเส้นบรรจบกันนะคะ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และใส่สัญลักษณ์ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว EFGH ที่มีส่วนของเส้นตรง EF ยาว 2.5 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง FG ยาว 5 เซน โดยมุม F มีขนาด 140 องศา ขั้นแรกเราก็จะลากส่วนของเส้นตรงมีจุดขึ้นมาก่อนนะคะ จุด F จุด F ดังนั้นเราก็กางวงเวียนออก 2.5 เซนนะคะ และอีก จุดหนึ่ง เราจะกางวงเวียนออก 5 เซนจะได้เป็นจุดตัด H ตรงนี้นะคะ ลากเส้นบรรจบกันก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ต่อไปข้อ 3 รูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีความยาวของด้านคู่ที่ขนานกันรวมกันได้ 11 เซนติเมตร และมุม 1 มีขนาด 65 องศา พร้อมกำหนดชื่อนะคะ โดยที่รวมกัน เราจะสร้างความยาวคู่ขนานขึ้นมาก่อน ซึ่งรวมกันได้ 11 เซนติเมตร ในตัวอย่างนี้ครูจะทำให้เป็น 2 เส้นนี้ เส้นหนึ่งเป็น 7 อีกเส้นหนึ่งเป็น 4 นะคะ และวัดมุม 1 เท่ากับ 65 องศา เราจะรู้ได้ทันทีอีกมุมหนึ่งก็คือเอา 180 ไปลบ 65 ก็จะเหลือ 115 หลังจากนั้นลากเส้นมาบรรจบกันก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู พร้อมกำหนดชื่อนะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีส่วนของเส้นตรง MA นะคะ ตามโจทย์กำหนดให้ ด้าน 2 ด้านที่อยู่ติดกันมีความยาวต่างกัน 1.5 เซนนะคะ โดยที่ด้านนี้ MA เราวัดได้ 5 เซน อีกด้านหนึ่งเราจะวัดได้ 6.5 เซน ตามตัวอย่างอาจจะน้อยกว่านี้ เอา 5 ลบ 1.5 ก็ได้นะคะ แต่ว่าในตัวอย่างนี้เพื่อเห็นได้ชัดเจนครูก็จะบวกขึ้นไปอีก 1.5 และวัดมุม A ที่มีขนาด 135 องศานะคะ พร้อมกำหนดชื่อ เราวัดมุม A 135 ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทราบมุม M ตรงนี้นะคะ เอา 180 ไปลบ 135 จะเหลือ 45 องศา และสามารถลากเส้นได้เลยพร้อมกำหนดชื่อนะคะ ดังตัวอย่าง ต่อไปข้อ 5 ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว RTVS ที่มีมุม R เป็นมุมฉากนะคะ โดยลาก ส่วนของเส้นตรง RT ยาว 5 เซนติเมตร นะคะ เรากำหนดให้ กลางวงเวียนออก 5 เซนติเมตร และ ส่วนของเส้นตรง TV ยาว 8 เซนติเมตร อีกส่วนของเส้นตรงหนึ่งกลางวงเวียนออก 8 เซนติเมตร เราจะบรรจบกันได้ที่จุด V และลากเส้น เพื่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้ดังตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP นะคะ ที่มีส่วนของเส้นตรงยาว 8 เซนเราลากเลย ส่วนของเส้นตรงยาว 8 เซน โดยมุม M วัดขนาดที่มีขนาด 120 องศา และ ส่วนของเส้นตรง MP นะคะ มีและส่วนของเส้นตรง NO เป็นความยาวครึ่งหนึ่งของ MN ครึ่งหนึ่งของ 8 ก็คือ 4 ดังนั้นเราลากเส้น MP เนี่ยจะได้ 4 เซน และคู่นี้ก็จะได้ 4 เซนเช่นเดียวกัน มุมนี้เราทราบ 120 อีกมุมนี้ก็จะได้ 120 เช่นเดียวกัน ลากไปบรรจบกันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ต่อไปข้อ 7 มีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูดังตัวอย่าง เขาบอกว่าให้สร้างสี่เหลี่ยม GATE ให้แต่ละด้านมีความยาวเป็น 2 เท่านะคะ แสดงว่าต้องนำทั้งหมดนี้มาคูณ 2 โดยมุมทุกมุมมีขนาดเท่าเดิมนะคะ พร้อมเขียนความยาวกำกับง่ายมากเลย ZY ตรงนี้เราก็จาก 3 ก็จะเป็น 6 ลากเส้นไปก่อนเลย 6 เซน ดังนั้นที่จุด Y ที่ครูเขียนตรงนี้เป็นจุด T จะกางวงเวียนออก 3 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็น 2 เท่าของ 1.5 และอีกมุมหนึ่ง มุม G ก็คือมุม W ของตัวเล็กนี่เองยาว 7 เซน แล้วก็กางวงเวียนออก 7 เซน จะเจอตัดกันที่จุด A แล้วลากเส้นให้มาบรรจบกัน ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาด 2 เท่ามุมเท่าเดิมค่ะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม SAVE นะคะ ซึ่งมีมุม E เป็นมุมฉาก เรากำหนดขึ้นมาเลยมุม E เป็นมุมฉาก ส่วนของเส้นตรง SA และ SE ยาว 3.5 เซนติเมตร SE กับ SA ยาว 3.5 เซน โดยที่ส่วนของเส้นตรง VA นะคะ ยาว 6.5 และส่วนของเส้นตรง VE ก็ยาว 6.5 เช่นเดียวกัน แล้วระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนี้พร้อมเหตุผล ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนของเส้นตรง SA กับ SV ที่จุด E เนี่ยเราเป็นมุมฉากก่อน และกลางวงเวียน 3.5 เซนนะคะ เราจะได้เส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งจะกางวงเวียนออก 6.5 เซน จะตัดกันที่จุด A เราก็จะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน 1 คู่ค่ะ ดังตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปข้อ 9 สร้างรูปสี่เหลี่ยม TUMB ที่มี มุม U 50 องศานะคะ โดยส่วนของเส้นตรง TU มี 9 เซนและ BM นะคะ มี 9 เซนเช่นเดียวกัน ส่วนของเส้นตรง UM และ TB นี้จะมีขนาด 4.5 เซนแล้วก็ลาก กลางวงเวียนออก 9 เซนกับ 4.5 เซนจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปการสร้างรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวเส้นทแยงมุม เราจะพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะคะ MODE ที่มีเส้นทแยงมุมยาว 4 เซนติเมตรดังตัวอย่างเลยนะคะ เราวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้ ขั้นแรกเราจะลากเส้น ทแยงมุมยาว 4 เซนขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางครึ่งหนึ่งของ 4 เซนก็คือ 2 นั่นเอง หลังจากนั้นขั้นที่ 2 เราจะลากเส้นให้ตั้งฉากกันนะคะ ที่มีความยาว 4 เซนและจุดกึ่งกลางคือ 2 นะคะ หลังจากนั้นเราจะลากเส้นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตรงนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราจะพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน PKUN นะคะ ที่มีเส้นทแยงมุมยาว 5 เซนครึ่งหนึ่งก็คือ 2.5 นะคะ อีกเส้นหนึ่งยาว 4 เซนครึ่งหนึ่งก็คือ 4 โดยที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมจะมีขนาด 60 องศานะคะ ขั้นแรกเราทำอย่างไร เราจะลากเส้นตรง PU ขึ้นมาก่อนและจุดกึ่งกลางก็คือจุด E นั่นเองคือ 2.5 หลังจากนั้นขั้นที่ 2 ที่จุด E นะคะ เราจะวัดให้มีขนาด 60 องศา โดยที่ ลากส่วนของเส้นตรงยาว 2 เซน หลังจากนั้น เราจะ ลากเส้นให้เป็นแนวเดียวกันลากลงมานะคะ จะได้ส่วนของเส้นตรงยาว 4 เซน หลังจากนั้นเราได้เส้นทแยงมุมและมุมตามโจทย์กำหนดแล้ว เราก็ลากเส้นที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมได้เลย ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แบบฝึกหัด 7.5 หน้า 75 ถึง 77 ค่ะ แบบฝึกหัด 7.5 การสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามข้อกำหนด ข้อแรกนะคะ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาว 4.4 เซนติเมตร นะคะ พร้อมกำหนดชื่อด้วย โดยขั้นแรกเราก็ลากเส้นแนวนอนขึ้นมาก่อนยาว 4.4 แล้วหาจุดกึ่งกลางก็คือ 2.2 นั่นเอง และในแนวตั้งเราก็สร้างให้เป็นตั้งฉากกันนะคะ หาจุดกึ่งกลางก็คือ 2.2 หลังจากนั้นเราก็จะลากเส้นสี่เหลี่ยมพร้อมตั้งชื่อดังตัวอย่างเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีเส้นทแยงมุมยาว 4 และ 5 เซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อนะคะ เส้นทแยงมุมเส้นที่สั้นกว่าก็คือ 4 นะคะ ลากขึ้นมาหาจุดกึ่งกลางก็จะได้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันตามคุณสมบัติรูปว่าวเลย จะได้อย่างละครึ่งก็คือ 2 กับ 2 ดังนั้น จะลากเส้นแนวตั้งที่ตั้งฉากกันยาว 5 เซนติเมตรนะคะ จะเป็นระยะใดก็ได้นะคะ ให้นักเรียนกำหนดเองได้เลยตรงนี้ และพร้อมตั้งชื่อนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปข้อ 3 เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ LONG ที่มีเส้นทแยงมุม LN เป็น 2 เท่าของเส้นทแยงมุม GO นะคะ และมีมุมตัดกันมุมหนึ่งเป็น 75 องศา เราลากเส้นขึ้นมาแล้วนะคะ 8 เซน สมมติว่า 8 เซน ครึ่งหนึ่งก็คือ 4 เราเอาจุดกึ่งกลางจุด 4 เนี้ย วัดมุม 75 องศานะคะ และลากเส้นลงมาเลย ให้เป็น เส้นทแยงมุมหนึ่งสั้นกว่าก็คือเป็น 4 เซนติเมตร จุดกึ่งกลางก็คืออย่างละ 2 แบ่งครึ่ง แล้วก็ลากกรอบสี่เหลี่ยมได้เลย พร้อมครูตั้งชื่อให้ตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปข้อ 4 เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรนะคะ และ 11 เซนติเมตร โดยให้เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ลากเส้นขึ้นมาเส้นแรก 6 เซน แบ่งครึ่งก็คือ 3 กับ 3 นะคะ หาจุดกึ่งกลาง และ 11 เซนติเมตร ในแนว ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 5.5 พร้อมกำหนดชื่อ เราก็จะลากเส้นได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อไปข้อ 5 ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาวเส้นละ 10 เซนติเมตร ลากเส้นเลยนะคะ 10 เซนติเมตรทั้ง2เส้น และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 นะคะ และตัดกันไม่เป็นมุมฉาก พร้อมกำหนดชื่อนะคะ เราลากเส้นไปแล้วเป็นสี่เหลี่ยม เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ข้อ 6 ค่ะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มีส่วนของเส้นตรง JU และ PM ยาว 4.5 นะคะ เส้นทแยงมุมยาว 6 และ 9 นะคะ 6 และ 9 6 ครึ่งหนึ่งก็คือ 3 กับ 3 ให้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน 9 ก็คือ 4.5 กับ 4.5 แล้วลากเส้นเป็นสี่ดังรูปเลยค่ะ ต่อไปข้อ 7 รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เส้นทแยงมุมยาว 7 เซนติเมตรนะคะ และ 10 เซนติเมตร พร้อมตั้งชื่อด้วย เราจะลากเป็นแนวลักษณะใดก็ได้นะคะ แล้วก็ลากเส้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมพร้อมตั้งชื่อดังตัวอย่างจ้าง่ายไหมคะเด็กๆฝึกฝนทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ จะได้คล่องกันมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ